สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Mountain Top Thailand ค่ะ อยู่กับร้าน Auto club burirum ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นหนึ่งในตัวแทน dealer Official ของ Mountain Top ค่ะ ร้าน Auto club burirum นะคะ เป็นร้านอุปกรณ์ตกแต่งชั้นนำค่ะ ซึ่งเด่นทางด้านของการแต่งเคลือบแก้ว wrap สติกเกอร์ และที่เด่นสุดๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของฟิล์มกันรอยนะคะ แล้วล่าสุดค่ะ ทาง Auto club burirum ได้มีสินค้าของ Mountain Top วางจำหน่ายและพร้อมติดตั้งที่ศูนย์บริการ Auto club burirum เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยิ้ม Auto club นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับได้ร่วมมีชุดแต่งนะครับของ Mountain Top เข้ามาให้กับลูกค้าในโซนภาคอีสานด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
อันนี้ถามนิดนึงว่าเอ๊ะว่าทำไมตอนนั้นคุณยิ้มถึงได้ตัดสินใจอยากจะเป็น dealer ของ Mountain Top Thailand ค่ะ
จริงๆตัวที่เป็นฝาปิดท้ายกระบะครับของ Mountain Top เอง แล้วก็ของ Auto Club เองเนี่ยตอนแรกผมก็ดูสินค้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้าอยากจะติดตั้งตัวชุดฝาท้ายนะครับ ทีนี้ก็เลยแบบเอ้ยเราจะหาสินค้าอะไรที่แบบให้กับลูกค้านะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Mountain Top ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อจะให้ Auto Club ของเรามีสินค้าที่คุณภาพนะครับให้กับลูกค้าของเราด้วยครับ
เมื่อกี้นี้แอบเห็นว่าก่อนการติดตั้งทุกครั้งเนี่ยทางร้านเนี่ยจะต้องมีฟิล์มที่ต้องวางอะไรนะรอบคันเลย อันนี้คือเพื่ออะไรเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ เพราะ
อะไรอะคะ
ว่าส่วนใหญ่แล้วฟิล์มใสกันรอยครับมันจะเป็นตัวพลาสติกนะครับปกป้องเวลาที่เราติดตั้งเนี่ยมันจะไม่ให้เกิดรอยนะครับอันนี้ก็ถือว่าด้วยที่แบบเราเป็นงาน car detailing ด้วย คือความละเอียดเนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆในการปกป้องก่อนที่จะติดตั้งรถลูกค้า
มาตรฐานในการติดตั้งนะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ก็สำหรับลูกค้าทางโซนภาคอีสานนะคะพวกบุรีรัมย์โคราชขอนแก่นถ้าสะดวกก็คือเรียนเชิญที่ร้านคุณยิ้มได้เลยค่ะ
ใช่ ยินดีครับ
และแล้วนะคะเราก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับฝาปิดกระบะ Mountain Top รุ่น EVOm สำหรับรถ Ford Raptor 2022 ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะของรุ่น EVOm ฝาปิดกระบะของเราเนี่ยเป็นแมนนวลเนี่ยก็คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะแบบใช้ลำบากหรือเปล่าต้องออกแรงเยอะไหมบอกเลยนะคะว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยดีกว่านะคะว่ามันใช้งานยังไงเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเปิดฝาท้ายออกมาแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นสลักสีแดงสลักสีแดงตัวนี้นะคะ เราก็ทำการปลดเขาแบบนี้ พร้อมกับอีกมืออีกข้างหนึ่งทำการดัน หลังจากที่เรานะคะเปิดฝาปิดกระบะของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการปิดเนี่ยมันก็จะมีวิธีการปิดโดยการที่เราเนี่ยจะต้องไปดึงสลักสีแดงนั่นอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะ เวลาเราปิดเนี่ยตรงนี้มันล็อกอยู่เพื่อเวลาที่แบบสมมุติว่าเรามีของที่จะวางไว้เวลาเราวิ่งรถไปด้วยเนี่ยมันจะได้ไม่มีการแบบเปิดปิดเองหรือว่ากระพือมันจะเป็นระบบล็อกซ้ายขวานะคะเวลาที่เราจะปิดเนี่ยเราก็ต้องดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อน ดึงมานิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอื้อมไปหยิบสายเชือกดึงแล้วก็ดึงมาเลยค่ะเห็นไหมคะไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลยได้ยินเสียงดังแก๊กนั่นแสดงว่ามาทำการล็อกเรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นนะคะเราก็ปิด ฝาท้ายเลยค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนในการใช้งานสำหรับฝาปิดกระบะ Mountain Top รุ่น EVOm นะคะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจฝาท้ายปิดกระบะ Mountain Top นะครับในโซนภาคอีสานนะครับ Auto Club ของเรามีให้บริการแล้วนะตอนนี้นะครับแล้วก็เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยถ้าเกิน 80 กิโลนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาที่เพจ Auto Club ของเราได้ หรือว่าทักมาที่ตัว Line Official ของ Auto Club ของเราได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Auto Club Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ